สวัสดีครับวันนี้ผมมี เกมคุกกี้รันเซิร์ฟเกาหลีมาแนะนำนะครับสำหรับ สาวกคุกกี้รันคนไหนนะครับที่เล่นคุกกี้รันไทยรู้สึกเบื่อๆก็ ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นคุกกี้รันเกาหลีดูนะฮะ คุกกี้รันเกาหลีกับไทยจะแตกต่างกัน ที่ตัวละครนะครับก็คือตัวละครระดับ S ของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยจะเยอะกว่าแล้วก็ด่านที่ใช้วิ่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะ เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือนี่เลย ติดตั้งแอปกะเกาทอครับแอปนี้ฮะ แอปนี้ก็จะเป็น ลักษณะเดียวกับ LINE นะฮะ แต่ว่าของ คุกกี้รันเซิร์ฟเกาหลีเขาจะ ใช้เชื่อมต่อกับกะเกาทอนะฮะส่วนของไทยเราจะ เชื่อมต่อกับ LINE นะฮะ ก็โหลดมาติดตั้งครับจาก Play Store เลย นี่ฮะ ก็พิมพ์คำว่า กะเกาทอกครับ นี่ฮะ โหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงทะเบียนเหมือน LINE นะฮะทำให้เรียบร้อย จากนั้นก็มาติดตั้ง ไฟล์เกมเกาหลีก็ ใน Play Store เนี่ย ของไทยเราบางคนอาจจะยังโหลดไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไฟล์ APK ไว้ให้ นี่ฮะ ก็ติดตั้งไปให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่ติดตั้งแล้วเนี่ยก็ เข้าคุกกี้รันได้เลยฮะไฟล์ที่เราติดตั้งเมื่อกี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครกันนะครับว่า มีตัวอย่างไรบ้าง ครับเมื่อกี้เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับสำหรับตัวละครใหม่ๆ ที่ เซิร์ฟเกาหลีเขามีนะฮะสำหรับเพื่อนๆสาวกคุกกี้รันคนไหนนะครับที่ ดูคลิปนี้แล้วนะครับก็ลองทำดูแล้วก็ติดตั้ง ID กะกาวทอล์กนะครับแล้วก็เอา ID เนี่ยมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เผื่อจะมีคนแอดไปแล้วก็จะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆครับ โอเคขอบคุณครับ